สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่วิทย์มาเลยครับ เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ เพราะว่าวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่นานๆทำทีครับช่วงนี้คือมันดุเดือดเลือดพล่านแน่ครับวันนี้พี่วิทย์ได้รับคำท้าทายจากนักกล้ามหมื่นแคลเฮียยงของเรานั่นเอง วันนี้เขาขอมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาประกวดเพาะกายแข่งเพิ่งจบไปนะครับ เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง วันนี้รูปร่างยังฟิตปั๋งแรงยังเยอะอยู่วันนี้เลยมาขอท้า comeback นี่ return อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับยกดัมเบลชูเหนือหัวครับเพื่อนๆเคยเห็นพี่วิทย์ทำไว้ในช่องเก่าไว้แล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นแกแพ้พี่วิทย์ไป ครั้งนี้มาใหม่ครับ นี่กาดดัมเบลขนาด สิบแปดกิโล นี่เดี๋ยววันนี้แกจะมาขอท้าทายพี่วิทย์ทำท่ายกนี้ปั๊บ ปึ๊บนับหนึ่งปึ๊บ นับสองเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แกจะฟิตขนาดไหน ฝากคอยติดตามครับรับรองมัน และไม่ใช่คอนเทนต์เดียวนะพี่วิทย์บอกได้เลยว่ามาวันนี้วันเดียว เราจะมีนัดถ่ายกันสามคอนเทนต์สามคลิปไม่ว่าจะเป็นตบแตงโม ยกดัมเบล แล้วมีแข่งกินของพี่วิทย์อีกด้วยอ่าเพลินพี่วิทย์ได้ข่าวว่าวันนี้แกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินหนึ่งวันยี่สิบเออสองสองหมื่นห้าพันแคลเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันครับว่า แกจะมาอาศัยคลิปคอนเทนต์พี่วิทย์เนี่ยในการ burn แคลอรี่แล้วก็ไปกินต่อ เดี๋ยวตามกันครับว่าไปกินอะไรที่ไหนยังไงกันเออรับรองว่าวันนี้มันสะใจแน่นอนเพราะว่าดูว่าเฮียยงจะไหวไหมกินไปตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยบ่ายๆเย็นๆมีนัดมาออกกำลังกายกับพี่วิทย์อีกเดี๋ยวฝากติดตามเชียร์ครับวันนี้มันแน่นอนทุกคน ก่อนรับชมคอนเทนต์ของพี่วิทย์นะครับวันนี้ขอฝากไว้ก่อนเลยสปอนเซอร์วิทย์ไอรอนที่สุดของความแข็งแกร่งครับสำหรับเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะหาซื้อเครื่องออกกำลังกายดีๆสักชิ้นหนึ่งไว้สำหรับออกกำลังกายเพื่อสร้างบุคลิกภาพ หรือว่าออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพก็ตาม หรือว่าซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าท่านออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพกันในครอบครัวนะครับสามารถเข้าไปดูสินค้าของ Iron Tech ได้ มีสินค้าตั้งแต่ accessory ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับไม่ว่าเชือกกระโดดพรมปูพื้นเล่นโยคะอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งสินค้า home use ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยานชุดยิมอะไรเนี้ยสามารถเข้าไปดูในเพจของ Iron Tech ได้นะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆมี budget ต้องการทำธุรกิจฟิตเนสหรือว่าเข้าซื้อเข้าองค์กรสโมสรอะไรต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูสินค้าที่เป็นเกรดที่รองรับการใช้งานหนักๆนานๆนะครับก็อย่างเช่นเกรด commercial นะครับก็สามารถไปดูสินค้าในเพจของ Iron Tech ได้เช่นกัน หรือว่าจะทดสอบสินค้าจริงๆนะครับของ Iron Tech เราก็มีโชว์รูมด้วยกันทั้งหมด แปด สาขาณปัจจุบันนี้ครับไม่ว่าที่เชียงใหม่ขอนแก่นศรีราชากรุงเทพ แจ้งวัฒนะเอ่อราชสีมา แล้วก็ที่อยุธยาสาขาล่าสุดนะครับพี่วิทย์พูดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยครับเดี๋ยวพี่วิทย์ขึ้นภาพให้ดูว่ามีสาขาไหนบ้าง สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับไปลองสินค้าจริงๆ แล้วก็ค่อยตัดสินใจสั่งซื้อนะครับจะได้คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มกับมูลค่าเงินที่เพื่อนๆเสียกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวอ๋อสปอนเซอร์อีกตัวหนึ่งของพี่วิทย์ขาดลืมเสียไม่ได้พี่วิทย์ยังไม่ค่อยชินกับการพูดสปอนเซอร์เจ้าสองนะก็คือน้ำหอมของมนตาเทพครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายมูนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนน้ำหอมของมนตาเทพได้ครับเป็นน้ำหอมที่สำหรับคนที่นับถือนับนับนับถือโชคลางต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่เขาเรียกว่าอะไรเอ่อมีการ ปลูกเสกมีการผ่านพิธีกรรมต่างๆนะครับเชิญพระเกจิอาจารย์ดังๆมาเอ่อปลูกเสกให้น้ำหอมตัวนี้มีเขาเรียกอะไรมี มูลค่ามากขึ้นในเรื่องของความศรัทธาความเชื่อถือนะครับเสริมบารมีเสริมบุญต่างๆสำหรับใครที่เชื่อถือก็สามารถเข้าไปดูสินค้าของเอ่อมนตาเทพได้นะครับน้ำหอมพี่วิทย์ได้ลองใช้มาสักประมาณเกือบสองเดือนแล้วต้องกลิ่นไม่แรงแล้วก็ไม่ไม่ฉุนจมูกนะครับทุกคนมีความสดชื่นแล้วก็ ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้นานหลายชั่วโมงครับลองเข้าไปอุดหนุนกันดูครับสำหรับมนตาเทพพี่วิทย์ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคอนเทนต์ระหว่างนี้ที่รอเฮียยงเพราะแกยังไม่มา เดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวพี่วิทย์เปลี่ยนชุดแล้วก็โหดระห่ำเลยวันนี้คลิปแรกอาจจะเป็นยกดัมเบลเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ มาแล้วนี่ ผู้แข่งขันมาในชุดกล้ามใหญ่ ครับทุกคนมาแล้วเฮียยงเราเพิ่งเดินทางมาถึงนี่ดูกล้ามซะก่อนทุกคนแล้วก็ อย่างที่บอกครับเรามาทำเทปแรกกันด้วยเฮียยงสิบแปดกิโลฟิตมาไม่เหรอท้าทายเนี่ยอยากจะลองร้อยทีกับผมดูเฮียยี่
อันนี้พูดเองเออเองไปหมดเลย
อ้าว
ผมบอกว่าผมอยากได้ลูกแปดแปดกิโล
สิบแปดผมได้ยินอย่างนั้น
แปด
ไม่เนี่ยมันมีแค่ลูกเดียวแหละสิบแปดโล
ทำไมไอรอนเทคถึงไม่สปอนเซอร์ให้ลูกที่มันเล็กๆกว่านี้หน่อย
ยังยังไม่มีสตูกำลังจะทำสตูตัวเองอยู่เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่วินอาจจะเริ่มก่อร่างสร้างสตูครับเดี๋ยวไงฝากติดตามความเคลื่อนไหว
ฮะ เร็วๆนี้ผมได้ยินมาสองปีแล้วครับ พี่วิทย์เร็วๆนี้มาสองปีแล้วครับ
มางั้นเราเข้าสู่
ลูกสมุนลูกสมุน
ลูกสมุนนี่ทุกคนน้องเจคอบแทน นี่เห็นไหมเจคอบน่ารักไหมครับทุกคนแต่เขาบอกว่าตัวใหญ่มาก
มา
<laughs> มาเราจะมาเริ่มกันครับเฮียยงด้วยการยกโชว์ยกโชว์อย่างนี้
แล้วพี่จะถือกล้องมาทำไมเนี่ย
ฮะ
พี่จะถือกล้องมาทำไมเนี่ย
เจาะบ้างถือบ้าง
อะไรของพี่วะ
<laughs> โอเคไม่รู้จะถ่ายอะไรไง มาครับทุกคนมาเราเริ่มเลยเฮียยง
ถ้าจ่อพี่ก็ต้องไว้ตรงนี้
อ่ะฮะ ได้
มุมอะไรของพี่วะเนี่ย
มุมเสย ได้อยู่เฮียยง
โอ้โห ยุงลาย
ระวังนะ
ชีวิต
เห็นไหมครับ
โอ้โหพี่ยุงกัดเต็มเลยอ่ะพี่ชีวิต
ก็บอกแล้ว
ยุงกัดเต็มเลยอ่ะ
ฝนมันตกมันเป็นอย่างนี้แหละมาครับทุกคนวินาทีตื่นเต้นเริ่มขึ้นแล้วเฮียยงพร้อมแล้วยกดัมเบลขึ้นมาถือ
โอ้
กติกาไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็คือ
โหหนักมากเลย
เราไม่ได้เน้นแบบเพาะกายนะอันนี้คือยกแบบแนว street workout หรือว่าพวกเอ่อ CrossFit ครับทุกคนคือยกขึ้นไปแล้วก็ชูปุ๊บนับหนึ่งเอาลงมาชูปุ๊บนับสอง มาทุกคนเราพร้อมแล้วตอนนี้เปลี่ยนโลนิดนึงแสงจะวาบๆนะครับทุกคนก็ตรงนู้นมดเยอะแล้วก็ยุงเยอะครับมันชื้นวันนี้เพิ่งหลังจากฝนตกหนักมาเลยครับเฮียยงมาถึงที่บ้านก็ร้อนชื้นเลย
บ้านพี่บ้านพี่วิทย์บ้านพี่วิทย์มีงูด้วย
ไม่ไม่ใช่แค่งูนะ
จระเข้ก็มี
สารพัดเอ้ยจระเข้อาจจะไม่มี
ไม่มีเหรอ
กินหมดแถวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจพิชิตหนึ่งร้อยครั้งครับดัมเบล
เอ้ย
shoulder press
กูต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
เอ้าก็จะ burn แคลไงเดี๋ยวเราต้องไปกินกันเยอะๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อ burn แคล
เออเพราะ burn ที่
พี่วิทย์สู้สู้พี่วิทย์สู้สู้
เฮียยงสู้ตายมาพร้อมเลยเริ่มนับหนึ่งครับทุกคนพร้อมแล้วหนึ่งสองสามแข่งกันนะหนึ่ง สอง
โอ้โห
สาม สี่ ห้าไปเร็วหก
ไม่ได้
เจ็ด
อ๋อ
ไปเร็วแปด
สามแล้ว
เก้า สิบ
หนัก
เอ็ดเร็ว
เร็วเร็วพี่เร็ว
สอง สาม สี่เฮ้ยเฮียยงเร็วๆเหมือนกัน burn แคลน้อยสิบห้าสิบหก
ทำอะไรพี่
เจ็ด แปด สิบเก้า
เปลี่ยนมือได้ไหม
ยี่สิบได้
อ๋อได้เหรอ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อ๋อ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ถือเฉยยังหนักเลยสิบแปดโลเนี่ย
สามสิบ สามเอ็ด
เฮียยกเหมือนเบาเลยอ่ะ
เร็วสามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า
โอ้
สามหก
แต่ที่กินแกงมาจะอ้วกไหมเนี่ย
สามเจ็ด สามแปด สามเก้า
สี่สิบ
กี่ทีแล้วเฮียง
สี่สิบเอ็ด คนดูยกผมยกตามไม่ทัน
สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม
เฮียโคตรโหดอะ
สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า
ห้าสิบ
ห้าสิบ
โอ้เท่ากันเลยพี่
เออ เออ
เร็วพี่
มาดิ
เร็วเร็ว หกสิบเอ็ด
เฮ้ย ห้าเอ็ด
หกสิบเอ็ดแล้ว
ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่
นี่เรามีลูกสมุนด้วยนะ
ห้าสี่ที่ยก ไปต่อเร็ว เอาให้ทันเอาให้หน้าหัวได้
หกสิบเจ็ด
ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก
เจ็ด
ไปห้าเจ็ด ห้าแปด
ฮัลโหลด็อก
ห้าเก้า เฮ้ย หกสิบ
แปดสิบแล้ว
เฮ้ยเร็วสู้ๆพยายาม
เร็ว พี่อะเร็วเร็ว
หกเอ็ด หกสอง
โอ้นี่พี่ไม่ยังไม่เปลี่ยนมือเลยเหรอ
หกสามไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนมือด้วย
หกสี่
โอ้เฮียโคตรโหดอ่ะ
ห้าห้า
เฮ้ยอย่างนี้
หกห้า เฮ้ย
สองมือกูยังเหนื่อยเลย
หกหก หกเจ็ด หกแปด
ใครที่บอกว่านักเพาะกายแข็งแรงคิดใหม่
หกเก้า อ้ายเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง
เฮียโคตรโหดเลยพี่
เจ็ดสอง
ยอม
ไปดิ เร็วเจ็ดสองแล้ว
เก้าสิบ
เจ็ดสาม เจ็ดสี่
โอ้
เจ็ดห้า เจ็ดหก
โหดว่ะ
เจ็ดเจ็ด หายใจไม่ทันเร่งไปหน่อย เจ็ดเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
เจ็ดแปด เฮ้ย เจ็ดเก้า
เก้าสิบแปด
แปดสิบโอเค ยอม เออ
อีกสี่สิบทีแล้วพี่แล้วอีกยี่สิบทีเปลี่ยนแขนเปลี่ยนแขนดิ
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยเราดิต่อดิ
ตั้งเป้าไว้
เราก็ต่อดิ
ต่อเลยเหรอ
ต่อเลยต่อเลย
มันวางมันเดมเบลแล้ว
ไม่เป็นไร
มา
เอาต่อได้
เอาให้ถึงร้อย
อีกยี่สิบทีเอง
เชียร์ด้วยทุกคนเชียร์เฮียยงถึงร้อยทีงั้นเราไม่ตัดเทปไม่เลิก
ผมอีกสามทีก็ถึงร้อยแล้ว
จริงเหรอ
จริง
โอ้โห
เก้าแปด
แปดเอ็ด แปดสอง
เก้าเก้า
แปดสาม แปดสี่
หนึ่งร้อยเย
แปดห้า
้
โอ้แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด
โคตรโหดอ่ะ
แปดเก้า เก้าสิบ อ่าเก้าเอ็ด
มา พี่สู้ๆ
เก้าสอง โอ้ โห
พี่ไม่เปลี่ยนแขนด้วย
ไม่เคย limit เท่านี้นะครับคนครั้งนี้เยอะสุด
แต่พี่ต้องไปฝึกอีกนะพี่แพ้ผมอะ
เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก
โอ้
เฮ้ยเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด เฮ้ยพี่
เก้าแปด เฮ้ยเก้าเก้า เฮ้ย หนึ่งร้อย
สุดยอด
โอ้ อู้ อู้ อู้มือหนาเลย
ต้องบอกว่า ไอ้ลูก ลูกสิบแปด มันหนักมากเลยนะเอาแค่แบบถือนานๆอะ ของพี่ของ
อันนี้เราต้องต้านกับแรงต้านเลยครับ
ของพี่แปดสิบทีโดยที่แบบว่าไม่ได้วางด้วยไม่ได้เปลี่ยนแขนด้วย
ไม่เปลี่ยนเออ นั่นแหละ
ว่านักเพาะกายก็ทำไม่ได้
มือแม่งล้าดีสุดยอดเลยทุกคนถ้าเกิดกำลัง forearm ไม่แข็งแรงกำไม่อยู่ ไอ้ตรงนี้ต้องกำให้แน่นๆครับมันถึงจะอยู่
ก็ดูตัวพี่เขาดิ ฮะผมเป็นแผลเลยอะ
ไหน อ๋ออันนี้น่าจะสีเออเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงโอเคนิดหน่อยทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้พี่วิทย์ก็สำเร็จในเรื่องของจำนวนครั้งครับ
หยีอ่ะนี่คุณ
ก็วันนี้ประมาณเท่านี้ครับก็รู้สึกว่าได้มาทำ challenge เก่าๆที่เคยทำก็รู้สึกว่ากำลังยังฟื้นตัว พี่ว่ากำลังนี่ถ้าจะไม่ถอยกว่าของเก่านะหลังจากที่หายโควิดไป
ผมอะมาเป็นตัวประกอบให้แบบว่าพี่วิทย์เป็นกำลังใจให้พี่วิทย์
ช่วยผลักดันช่วยเป็นกำลังใจเพราะว่า
แต่แต่ฝึกแบบพี่ไม่ได้มันโหดมาก
มันล้า
เอาจริงอย่างนักเพาะกายเขาจะเล่นเหมือนแบบ
เป็นเซตเป็นยกไง
เออเป็นเป็นเซตเหมือนแบบว่าถ้าสิบแปดอะเอาแค่หน้าแขนนะ ผมยกได้ประมาณแปดที
เออโฟกัสเน้น
เซตหนึ่ง แบบทีแบบแปดทีแล้วก็วางแต่แบบสามสี่เซตใช่ไหมแต่อย่างของพี่ฝึกอะผมว่าน่าจะไม่ใช่แบบฝึกแบบของผมอะ
ๆครับ เออ มันเป็นเป็นสไตล์ CrossFit เฮียยงก็คือมันยกแบบฝืนธรรมชาติไปเรื่อย
แต่อย่างนี้ถือว่า อย่างผมอะถ้า weight ด้วยผมจะต้องไป cardio ด้วยแต่อย่างเงี้ยมันเหมือนเราได้
ครับ
weight และ cardio อยู่ในตัวเลยปะ
เพราะว่าจังหวะเวลามันนาน heart rate มันขึ้น
ใช่ไหม
peak สูงตลอดนานๆครับพี่ยงอย่างเมื่อกี้เรายกไปประมาณห้าทีอ่ะหัวใจมันเต้น
โหงี้ไม่ไหว
peak ตลอด
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เออมันดีทุกคน
ไม่ไอ้เหี้ยไม่ไหวคือไอ้เหี้ยมดหรือยุงเนี่ยเหี้ยไม่ไหว
ลองเอาไปทำตามดูพี่วิทย์แนะนำ <laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับก่อนจากไปก็ขอขอบคุณก่อนเลยครับ นักกล้ามหมื่นแคลหรือฮียงแล้วนั่นเองสวัสดีครับพี่ยงขอบคุณมากเลยวันนี้
กล้ามใหญ่เพราะแดกไม่ได้กล้ามใหญ่เพราะยก
<laughs> ไม่หรอกจริงๆแกยกหนักมากสำหรับเฮียยงนะ
ไม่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 พอพอพออย่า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 
คือแม้ของเฮียยงเยอะไง แต่ว่า
อายเขาอายเขานะ
ความทนเนี่ยผมอาจจะดีกว่าเพราะว่าผมในเรื่องของผมต้านกับการซ้อมแบบเยอะๆนานๆมาตลอดไงมันเลยคุ้นชินกับน้ำหนักพูดง่ายๆ
ผมขออันนึงได้ไหม
ครับ ได้
คอนเทนต์อันนึงอ่ะผมอยากอยากให้พี่ทำมากๆเลย
ยังไง
อยากเห็นพี่วิทย์ขึ้นเวทีเพาะกาย
ได้
ตอนนี้พี่น้ำหนักเท่าไหร่
<laughs> ผม ตอนนี้น่าจะเกือบเก้าสิบเก้าสิบหน่อย
เออรุ่นแปดสิบห้าบวกอยากอยากเห็นพี่วิทย์ขึ้นเวทีเพาะกายนะผมช่วยกันกดไลค์
ผมลดเหลือ ผมโพสไม่เป็นดึงไม่เป็นวันนี้
เดี๋ยวผมมาสอนให้แต่เดี๋ยวให้พี่ผมอยากเห็นพี่ขึ้นเวทีเพาะกายทาสี
<laughs> โอ้ให้ผมลดน้ำหนักนะแล้วโคตรโคตรลีนเลย
ไม่ต้องลดก็แปดแปดสิบห้าบวกไง
เหรอ เออ
ก็เดี๋ยวเนี่ยตัดน้ำแล้วขึ้นแข่งได้เลย
เออแปลกคนเนาะ
ลองลองลองอยากเห็นผมอยากเห็นมากเลย
อยากเป็นแบบมิดอะไรฮะเรียกอะไรนะ model physique ก่อนใช่ไหม แบบตัวใหญ่
เฮีย เฮียคุณอย่างนี้แม่งไปเพาะกายแล้ว
<laughs> ประมาณนั้นน้องชายขอบคุณครับขอบคุณครับยงขอบคุณครับเดี๋ยวเราตามต่อที่คอนเทนต์ต่อไปครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โหร้อยทีไม่เคยทำเลย